ลองมีฟันสวยดูก่อน สีม่วงค่ะ สีเหลือง น้ำยาบ้วนปาก clean คราบ plaque และเคลือบป้องกันคราบเหลืองด้วยค่ะ อันนี้แม่ไม่ปลื้มจริงๆ ขาดชากาแฟไม่ได้เลยในแต่ละวัน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับพีชกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อที่ว่า อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวย ลองมีฟันสวยดูก่อน ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ชื่นชอบฟันขาว อยากมีฟันขาว ดูฟันขาวสะอาด เอาตรงๆว่าตอนนี้เราไม่ได้เข้าไปคลินิกเพื่อที่จะฟอกสีฟันเลยนะคะ มีแค่การดูแลตามรอบวงรอบของการดูแลช่องปากอะไรอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดพีชก็มาส่องกระจกตัวเองนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฟันเราอ่ะมันก็ยังดูขาวดูสะอาด ดูแบบดูสุขภาพดีอยู่ ดูไม่อึมครึม รู้สึกว่าแบบพอเรายิ้มหรือว่าแต่งหน้าหรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะคะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องของฟันเนี่ยพอมันสะอาดพอมันขาวอ่ะเราก็รู้สึกมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วไหนจะแบบว่าการแต่งหน้าการทาลิปการอะไรของเราต้องรีวิวต้องสวอชใช่ไหมถ้ามาฟันเหลืองอึมครึมอ่ะ จะขายอะไรได้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะรู้สึกแบบไม่มั่นใจนะคะ วันนี้พี่ก็เลยจะมาแชร์เรื่องของการ maintain ฟันขาวด้วยตัวเองที่บ้านแล้วพีชลองทำแล้วก็รู้สึกว่ามัน work แล้วก็ฟันดูแบบสดใสขาวขึ้นได้จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แล้วสาเหตุหลักๆนะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะที่ทำให้ฟันเราดูเหลืองนะคะ ก็คือเหลืองจากคราบ plaque หรือว่าเหลืองจากสีของอาหาร basic อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดเนาะการแปรงฟันแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันนะคะ เป็นการทำความสะอาดคราบพวกเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นนะคะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยทุกคนต้องทำอยู่แล้วเนาะไหมขัดฟันก็ควรจะใช้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อย่างยาสีฟันนะคะ พี่ก็จะใช้ตัวที่ช่วยในเรื่องของฟันขาวด้วยนะคะ คือทำความสะอาดดีอะไรยังไงแค่ไหนก็ไม่รู้แหละดิฉันต้องเพิ่มฟันขาวเข้ามาด้วยเป็นอีกหนึ่ง option นะคะ ตอนนี้ก็คือจะชอบเป็นของ Colgate ตัวนี้นะคะ Optic White Purple Color Correct Yellow Tone เพราะเขาบอกว่าสีม่วงค่ะสีเหลือง สีเหลืองที่ฟันก็จะโดนฆ่าด้วยยาสีฟันที่เป็นสีม่วงแบบนี้ คือมันม่วงแบบม่วงสาแก่ใจจริงๆทุกคนม่วงแบบม่วงตะโกนออกมานะคะ คือพี่รู้สึกได้ว่าหลังจากใช้อะฟันมันก็ดูมีความแบบสะอาดขาวสดใสขึ้นมาอีกประมาณนึงแหละ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโหขาวมากขาวเวอร์เหมือนวีเนียร์เหมือนอะไรอย่างนั้นนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าฟันขาวธรรมชาติกับฟันขาวที่เป็นฟันที่เป็นสารแบบมาเคลือบฟันอีกทีนึงอ่ะมันคนละอันกันเนาะ ส่วนอีกชิ้นนึงนะคะ ก็จะเป็นไหมขัดฟันค่ะ ตัวนี้เป็นของ Dr. Tang Smart Floss นะคะ เพราะคุณหมอบอกพีชเลยว่าการที่เราแปรงฟันอะบางครั้งเราก็แปรงฟันนานพอสมควรแล้วแหละ แต่มันไม่สามารถที่จะเอาเศษอาหารจำนวนหนึ่งที่มันติดอยู่ในซอกที่มันเข้าไปโดยที่แบบเราเคี้ยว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 มันก็เข้าไปเข้าไปอะไรอย่างงี้นะคะ ต้องทำความสะอาดต่อเนื่องด้วยการใช้ไหมขัดฟันนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าพอเราใช้ไหมขัดฟันเนี่ยตามซอกอะไรเงี้ยพวกเศษอาหารใหญ่ๆมันก็จะออกมาใช่ไหมแต่ว่าทุกคนมันก็อาจจะไม่ได้ทำความสะอาดได้ 100%นะคะ มันก็เกิดการสะสมของพวกคราบพลักนี่แหละที่จะเกิดการต่อไปเป็นหินปูน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องของฟันเหลืองตามขอบตามซอกอะไรเงี้ยฟันก็จะดูหมองๆดูไม่ bright ดูไม่ shine นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราไปขูดหินปูนอะ แล้วหลังจากที่ขูดเสร็จกับก่อนขูดอะฟันมันจะมีความแบบว่าหายอึมครึมไปเลย เพราะมันมีตัวแบบตัวคราบพลักคราบหินปูนที่มา ครอบตรงขอบฟันอย่างเงี้ย แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือว่าเราใช้ไหมขัดฟันก็จริงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบว่าไม่ feel สะอาดที่สุดอะเราจะต้องตามด้วยน้ำยาบ้วนปากแน่นอนแหละว่ายาสีฟันอะก็จะช่วยในเรื่องของฟันขาวใช่ไหมแต่ว่ามันก็คือจะเป็นสารขัดฟัน แต่ว่ามันไม่ได้เคลือบปกป้องการเกิดคราบพลัคคราบอะไรต่างๆ ที่มันจะเกาะฟันเราด้วย ไม่ได้มุสาว่าปึ้ง แต่ว่าเราอะใช้น้ำยาบ้วนปาก2สูตรเลยนะคะ ความเป็นคนเก๋คนฟันจะสวยคนฟันจะขาวอะคือแยกสูตรเช้าเย็นเลย การบ้วนปากตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องฟันของเรานะ ไม่ให้เกิดการสะสมของคราบเหลืองจากอาหารที่เราทานระหว่างวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงใต้ที่สีขมิ้นชัดมาก หรือว่าชากาแฟต่างๆ ซึ่งดิฉันก็คือขาดชากาแฟไม่ได้เลยในแต่ละวันนะคะ ก็คือต้องกิน แต่นั่นแหละเราก็เลยต้องปกป้องฟันของเรานะคะ พี่ก็จะเลือกใช้เป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ก็คือ Listerine Healthy Bright นะคะ ตัวสำคัญที่จะช่วยเคลือบฟันนะคะ แล้วก็ปกป้องคราบเหลืองของอาหารที่เราทานระหว่างวันได้เพื่อไม่ให้ฟันเหลืองมากขึ้นค่ะ เขาจะมีตัว citric acid นะคะ ที่ช่วยผลัดคราบฟันชั้นบนอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ลดคราบเหลืองบนฟันช่วยให้ฟันขาวขึ้น แล้วก็มี tetrapotassium pyrophosphate นะคะ ที่สร้างเกราะเคลือบฟัน แล้วก็ปกป้องการจับตัวของคราบเหลืองและโปรตีนบนเคลือบฟันค่ะ สูตรนี้ก็คือ the must เลยนะคะสำหรับคนที่ชอบดื่มชากาแฟกินอาหารแบบมีสีอะไรต่างๆเนี่ยก็คือห้ามขาดนะคะบ้วนปากทุกเช้าด้วยสูตรนี้ ส่วนก่อนนอนนะคะ พี่ก็ใช้เป็นสูตรนี้นะคะ Total Care Zero Alcohol ค่ะ ตัวนี้จะช่วยขจัดคราบพลัคที่ก่อสะสมมาทั้งวันนะคะ แล้วก็ลดการสะสมของคราบพลัคใหม่ด้วย ซึ่งตัวนี้เขามี zinc chloride ที่ช่วยจับกับแคลเซียมนะคะทำให้คราบพลัคจับกับแคลเซียมไม่ได้ แล้วก็ลดการเกิดหินปูนลดสุดๆ แล้วก็ยังมี Four Essential Oil นะคะ ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ลดการเกิดคราบพลัคใหม่ด้วยค่ะ อยากมีฟันขาวไปนานๆนะคะ ต้อง clean คราบพลัคและเคลือบป้องกันคราบเหลืองด้วยค่ะสองสูตรนี้แนะนำมากๆสำหรับคนที่ไม่กล้าใช้น้ำยาบ้วนปากนะคะ เพราะว่าไม่แสบปากเลย แล้วก็รู้สึกเลยว่าลมหายใจเรามันหอมสดชื่นมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากบ้วนปาก ตอนนี้เขามีแพ็คคู่ขายแล้วนะคะ แค่ 309 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าซื้อแยกอีก ซื้อได้ที่ Lotus Big C และร้านค้าชั้นนำค่ะ ห้ามลืม4 step ของเรานะคะ ก็คือแปรงฟันใช้ไหมขัดฟัน แล้วก็บ้วนตามด้วยน้ำยาบ้วนปากเนาะทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ จัดไปเลยทุกคนมัน work จริง ๆ แล้วฟันก็คือดูสว่างสดใสขึ้นมากเลย trick อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบกินอาหารที่มันมีสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกแกงหรืออะไรที่มันมีคราบแบบกลิ่นสีขมิ้น สีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าชากาแฟเนี่ยพี่จะแนะนำว่าถ้าเป็นอาหารเนี่ยเวลาที่เรากินเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมแปรงฟันเลย แปรงฟันเลยทันทีนะคะ เพื่อว่าลดการสะสมของคราบด้วย แล้วก็ถ้าเป็นพวกชาหรือกาแฟเนี่ยพี่จะพยายามไม่กินผ่านแก้วนะคะ พยายามใช้หลอดดูดเพื่อให้มันดูดเข้าไปเลยแบบไม่ผ่านฟันของเราอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเลี่ยงเรื่องของแบบคราบชากาแฟได้นะคะ ซึ่งพี่กินกาแฟมาเป็น 10 ปีเลยนะ ก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้ทำให้เราแบบกังวลใจอะในเวลากินนึกออกไหมแต่ถ้าใครติดของร้อนนี่พี่ก็ว่ามันยากนิดนึงเนาะส่วนมากพี่ก็จะพยายามกินเย็นเพื่อที่เราจะได้ต้องกินผ่านหลอดนะคะ สุดท้ายนะสำหรับสาวๆเลยก็คือการเลือกสีลิปค่ะ สีที่ควรเลี่ยงได้เลี่ยงนะก็คือพวกโทนชมพูม่วง พวกนี้มันจะเหมือนแบบ ม่วงมันไม่ได้ค่าสีเหลืองในการทาลิปนะ ม่วงมันทำให้เหลืองเด่นชัดขึ้น กับอีกหนึ่งสีก็คือจะเป็นสีส้มอมเหลือง เหมือนเหลืองมันช่วยสะท้อนเหลืองที่ฟันของเราอะทำให้ฟันมันดูเหลืองมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นส้มเนี่ยพี่ก็จะแนะนำว่าให้เป็นส้มที่ไม่ติดเหลืองมากนะคะ มันจะช่วยว่าฟันเราอะจะดูไม่เหลืองจนเกินไป แล้วพอเหลืองมากไปเนี่ยส้มเหลืองมากเกิน มันก็อาจจะทำให้หน้าเราดูเหลืองขึ้นด้วยต่อให้เราดูแลฟันดีสาวสะอาดสดใส แต่มาทาลิปให้ฟันดูเหลืองไปอีกเนี่ย อันนี้แม่ไม่ปลื้มจริงๆ ตามนี้นะคะทุกคนเคล็ดลับในการดูแลฟันของพีชค่ะ เอาเป็นว่าลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนจะได้ไอเดียในการดูแลฟันเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบไอเดียแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วมีอะไรอยากให้พีชมาแชร์นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย